สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวรถยนต์ที่คุณรอคอยวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถ SUV สุดหรูที่มาพร้อมความแข็งแกร่งประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในแบบฉบับของ Isuzu นี่คือ Isuzu MU-X ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่เติมเต็มทั้งรูปลักษณ์ความสบาย และสมรรถนะอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็น MU-X 2025 ก็สะดุดตาด้วยดีไซน์ ภายนอกที่ปรับโฉมให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ Double Dimension โครเมียมเข้มผสานกับไฟหน้าแบบ Bi-LED ดีไซน์ใหม่ ที่ส่องสว่างคมชัด ในทุกสภาพถนนเส้นสายรอบคันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีความแข็งแรงแต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราเสริม ด้วยกันชนหน้าและชุดแต่งรอบคันที่ดูสปอร์ตขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยเรื่องการยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นอีกด้วย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกถึงความพรีเมียม ตั้งแต่แรกสัมผัสการตกแต่งภายในมาในโทนสีดำตัดกับลายไม้ และเมทัลลิกอย่างลงตัวเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ในสีน้ำตาลเข้มปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้าหน้าจอแสดงผลขนาด 12.3 นิ้วแบบ Full Digital ที่แสดงข้อมูลรถอย่างชัดเจน ส่วนตรงกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Dynamic Surround Sound by Isuzu ที่ให้มิติเสียงคมชัด และทรงพลัง ใต้ฝากระโปรง Isuzu MU-X 2025 ยังคง ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร Blue Power Gen 2 Turbo ที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้น และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมด Manual Shift ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่และด้านหลังแบบ 5 ลิงก์ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงทั้งในเมืองและทางไกล เทคโนโลยีใน MU-X 2025 ก็จัดเต็ม ไม่แพ้กันมา พร้อมระบบ iConnect ที่สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟน ได้เช่นตรวจสอบตำแหน่งรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์หรือเช็คสถานะต่างๆของรถจากระยะไกลระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพชัดระดับ HD มี Parking Sensor รอบคัน และระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นหน้ากระจกช่วย ให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ในเรื่องของความปลอดภัย MU-X รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นผู้นำด้วยระบบ Advanced Driver Assistance System หรือ ADAS ที่ครบครัน ทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อม Stop Go ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน พร้อมด้วยถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่ง และโครงสร้างตัวถัง Ultra High Tensile ที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อการปกป้องสูงสุด ในทุกสถานการณ์ ด้านราคานั้น Isuzu MU-X 2025 เปิดตัวด้วยราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาท และรุ่นท็อปอย่าง Ultimate 4WD ราคาประมาณ 1.6 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner G Sport หรือ Ford Everest Titanium แล้ว MU-X ถือว่าให้ความคุ้มค่าทั้งด้านออปชั่น สมรรถนะ และค่าบำรุงรักษาที่ประหยัดกว่าในระยะยาว อีกหนึ่งจุดเด่นของ MU-X คือการเก็บเสียงที่ดีขึ้นมาก พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ที่ให้ความแม่นยำ และควบคุมง่ายขึ้นรวมถึงระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ 3 โซนที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึงทุกที่นั่ง ส่วนเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระโดยรวมแล้วห้องโดยสารของ MU-X 2025 เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางของครอบครัว และการใช้งาน เชิงธุรกิจหากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลาง ที่ให้ทั้งความแกร่งความหรู และเทคโนโลยีครบครัน MU-X 2025 คือคำตอบที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวหรือการลุยทางไกลที่ต้องการความมั่นใจรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่า Isuzu MU-X 2025 เป็นรถที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนโฉมภายนอกแต่ยังยกระดับคุณภาพ โดยรวมให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ อย่างแท้จริง ทั้งการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยี และความปลอดภัย ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Isuzu ที่จะมาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ SUV ให้หรูหราแข็งแกร่ง และน่าใช้ยิ่งกว่าเดิมหากคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในอนาคตนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ